ปะปากัน สวัสดีครับ ตอนนี้จะพามาเดินตรงสระปะปาครับ
โอเค เดินออกกำลังกายตอนเย็นนะ ไประวังรถด้วย ใหญ่
ป้าปา
สระประปานี่ใหญ่มากเลยนะที่บ้านนะ ใหญ่ไหม
ใหญ่
โอ้นั่นน้ำมันลงมาจากท่อนั้น
ใช่
อุ้ยตัวดูเมฆก้อนโน้นดิ เมฆอันนั้น
ใหญ่มากเลยอ่ะ
เออ
เมฆสีทอง
ยังเขาเป็นบ้านเลยนะ ไปน้ำไปเลย
เหมือนปราสาทเลยใช่ไหม
ใช่ นั่นเด็ไปเลยโตวิ่งได้ดิวิ่ง โอเค หนูเดินหนูยืนฝั่งโน้นละดีแล้ว พ่อถ่ายฝั่งนี้ โตก็เป็นนักฟุตบอลเหมือนกันนี่ไงใส่เสื้อเบอร์9มาเนี่ยเห็นไหม เบอร์9ทีมอะไรเนี่ยแมนเชสเตอร์นะ <laughs> เออไปวิ่งออกกำลังกายฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ เอาครับตอนนี้นักฟุตบอลทีมแมนเชสเตอร์ กำลังวิ่งออกกำลังกาย
ขวดน้ำ
โอ้ยนี่เราเดินมาไกลแล้วนะครึ่งทางแล้วเออยังไม่ครึ่งนะ เกือบครึ่งแล้วเกือบครึ่งแล้ว มันโตมันเปียก
เล่นสนามเล่นตรงนี้กัน
มันเปียกแล้วหมามันดุด้วยนี่หมาตัวนี้มันดุ มันกัดเอา ไป นี่สนามฟุตบอลอยู่ทางนี้ สนามฟุตบอล
เรามองเห็นหมาเลยอะ
แต่ตอนนี้มันเปียกฮะเฮ้ย มันจะมาจับปลาเนี่ยมันจะจับปลา มันจะจับปลาใช่ไหมเนี่ย
เหรอ
มันไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้มันวิ่งไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้วจะจับปลา อ้าวไป ตะดี <laughs> เพื่อนโตใช่ไหมเมื่อกี้นี้
ไหน
นี่ไง
หมา เพื่อนโตขึ้นมาแล้ว
<laughs> เพื่อนโต <laughs>
พ่อแต่หมามันขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ใช่
นู่นตรงนู้นมีงูแน่
นี่ครับ ใช่เนาะเพราะว่ามันรกนะ
ตรงนู้นมีงูแน่
มันรกมากเลยตรงนี้อ๋อมันเป็นบ่อปลา บ่อปลาของโรงเรียนนะ
นี่คือป้าป้าของงูโรงเรียน
ใช่ วิ่งเลยโอเคออกกำลังกายกัน พ่อตามไม่ทันเลยโตวิ่งเร็ว เอาละครับ นักบอลเบอร์ 9ไปแล้วครับ รอด้วย พ่อตามโตไม่ทันเลย
อ้าวเมื่อกี้ตด
อ้าว วิ่งวิ่งอยู่ตดได้เหรอ โอ้บรรยากาศดีมากนี่โตเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อน
ไหนอ่ะ
นี่โต
มาตัวอยากขึ้นไป
ไหนไหนนี่เขาถ่ายอยู่ หมุนเอ้ยหายไหนอะ เอ้ ไป อ่ะ เดินไปแล้วเอาวิ่งเลย เหนื่อยไหมล่ะ รถมานะ เออ
ไปเก็บต้นไม้สีชมพู
อุ้ยโตดูท้องฟ้าได้ดูก้อนเมฆสวยไหม
อ๋อนี่ตัวเด็ดอันนี้มา ตัวเด็ดอันนี้มา
ไหน ไหนสิโอ้ดอกอะไรเนี่ย
ดอกสีม่วง
ดอกสีม่วงนี่นะ นักบอลทีมแมนเชสเตอร์เบอร์ 9วิ่งไปแล้วครับ
จะตุ๊ดตามใช่ชัดตุ๊ด
<laughs> คริสเตียโนโรนัลโด
ที่แมว ขี่หมา
<laughs>
ดู
เฮ้ยนี่ดอกอะไรวะ
ดอกเม็ด
ดอกบานชื่น
ดอก
โอ้นี่สีแดงสวยเนาะ อันนี้ล่ะ
พอเดือนนี้ไว้อะ
โอ้อันนี้ไม่ได้เขาห้ามเด็ดดอกนี้ เพราะดอกนี้มันมีน้อย เด็ดไม่ได้ดูอย่างเดียวนี่เราถ่ายรูปไปแล้วไงให้แม่ดู อุ้ยโตเต็มเลยเต็มจอเลยไหม สวยไหมล่ะ
อืม
ไป
พ่อถืออันนี้ไว้อ่ะ
อ่ะก็ถือ สวยไหม
ว้า
เฮ้ยอ้าวเพื่อนโตมารอแล้วเหรอ
หมา
ไปดูเจ๊ มาทุกคน อ้าวหลบหน่อยครับ หลบหน่อยหมาจะเดินเอ้ยไม่ใช่รถมานะลูก
ดูดอกอะไรสีเหลืองเหลือง
ไหน
เหลืองอ่ะ
อันนี้ดอกพุทธรักษา
ดอกพุทธรักษา
ใช่แล้ว
ถ้าเราไปโดนมัน แล้วมันก็จะมีเชื้อโรค
ต่อกัน ใช่อย่าไปโดนมันเลยเนาะเดี๋ยวมันหัก
ใช่ ดูต้นสูงไหม
ไหน โอ้ต้นอะไรวะ ยูคา ต้นยูคาลิปตัส
ดูพ่อรู้อย่างกับน้ำไหลเลยอ่ะ
ใช่ไปได้ดูต้นเราผ่านตรงนู้นมาแล้วเนาะฝั่งนู้นนู่นเนาะ
ใช่
โหนี่เราเดินจะครบรอบแล้วนะนี่ เดินจะครบรอบแล้วนะ
แต่ ถ้าเราเดิน้
โอ
มาแล้ว
โตดูเมฆกันนู้นเด้เหมือนยานอวกาศมาเลยอะนู้นเนาะ
ฮะ
นั่นไงขาวๆใหญ่ๆนู่นน่ะเนาะ
เออจริงอ่ะ
เหมือนมนุษย์ต่างดาวกำลังจะมาแล้วอะ อุ้ยทางนี้ก็เหมือนนะทางนี้อะไรเนี่ย เอ้าไปแล้ว เรามาทำนี้กันแล้วเราปลูกต้นไม้ดีกว่า นี่ เรามาเอาที่แก่แล้วเนี่ย เก็บมาแล้วก็โรยแถวนี้นะ อ่ะโรยเลยให้มันงอกมาใหม่เนาะ ให้มันงอกใหม่ อ่ะอันนี้ด้วยนี่
แต่มันแหลมอะ
เอาไม่เป็นไรรูดมาเลยรูดมาเลยปุ๊บมาแล้วก็โรยลงดินไว้มันจะได้ขึ้นมาใหม่ อันนี้ด้วยดิสีดำๆเนี่ย หมดยัง
ไปแล้ว
หมดแล้วนะโอเคเดี๋ยวมันจะได้งอกมาใหม่ จะได้สวยๆเอาไปเลยเราวิ่งไปถึงตรงนู้นเลยไปถึงน้ำตกเลย
ให้คนใหม่
วางล้มลูก ไม่ต้องเร็วเดี๋ยวล้ม <laughs> เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม ต้องเร็วมาก โอ้ยเราใกล้ถึงน้ำตกแล้ว เร็วไปดูน้ำตก
นะ
ไหนเดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นไปดูได้อะไรติดขา นี่ตรงนี้ไหม อ๋อนู่นนะ น้ำมันตกมาจากท่อนี้นะ ท่อนี้มันตรงมาจากเขื่อน โอ้น้ำตก
ถ้ามันตกลงไปนี่แย่เลย
แย่เลยใช่ไหม เออ อ้าวเราเดินครบหนึ่งรอบแล้วไกลมากเลยนะนี่ เดี๋ยววนดูวนให้ดูรอบนะอู้จากนู้นไปถึงนู้นวนมานี่ แล้วก็มาตรงนี้เลยโอ้1 กิโลพอดีนะหนึ่งรอบของสระประปานี่ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมครับไหนบอกเพื่อนได้เหนื่อยเปล่า เหนื่อยเปล่าวันนี้
เหนื่อยครับ
เหนื่อยเหรอ <laughs> โอเค อ้าว โตฝากบอกเพื่อนๆออกกำลังกายกันด้วยนะครับจะได้แข็งแรง
โอเค
บอกสิลูก
มันจะตกไหมอ่ะ
ไม่ตกแต่ว่าอย่าลงไปเดี๋ยวร่วงลงไปนะ เดี๋ยวร่วงลงไป